ครับ สวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 30 พฤษภาคม พศ 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลสสวัสดีแฟนทางกลุ่มสื่อขายงัวราคาถูกเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับพี่น้องครับขอนำเรียนว่าเป็นหยังจ้องเปิดแยกเปิดย่อยออกมาครับพี่น้องครับบางที่ FC ก็เป็นคนเฒ่าคนแก่เปิดไปหลายโคมทีเดียวกสิเมืองกันสับสนนะครับพี่น้องครับก็เลยเปิดมาเป็นคลิปย่อยอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เขาเรื่องนี้ครับพี่น้องเพื่อเพื่อการเสียเวลาครับผมสิเลยจากถือมหาแพงนะครับพี่น้องครับ เอาโคมนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่3นะครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สูง135บวกลบ2แม่โบดเครื่องดำหนังหนาๆครับเป็นงัวบ่เฒ่าเลยครับงัวหนังหนาครับงัวอ่างดูกหมูครับ นี่ครับ ตัวแม่เพิ่นดีบ่ดีได้รุ่นท้องเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่ามีงัวพอพันธุ์คุ้มคอกอยู่ครับพี่น้องครับเป็นงัวคนเลี้ยงเนี่ยครับพี่น้องครับจับได้บายได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ ถ้าเห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับบ่มีหมกเม็ดครับ หน้าตาดีครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเมืองตัวลูกสาวเพิ่นครับตัวลูกสาวหนาๆครับ ลูกสาวนี่หางขาวเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าได้โบดเครื่องดำครับลูกสาวแดงหางขาว แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี่เขาบ่ถือกันหรอกครับพี่น้องครับ หน้าด่างหางดอกหางขาวว่าตัวเลี้ยงอ้วนครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับ29,000ครับพี่น้องครับ29,000ส่งฟรีให้200กิโลเมตรโดยบ่มีมัดจำงัวไปฮอดบ้านฮอดซองกะจ้องเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับ เมืองให้มักเมืองให้คักๆครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งทีมงานเฮารีวิวแบบว่าบ่มีตัดต่อเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าคิดว่าโทรไปสั่งไปเมืองตัวงัวกันบ่ต้องโทรสั่งไปเด้อครับพี่น้องครับมันสิเสียเวลากันทั้งสองฝ่ายมันสิเกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดที่สนใจก็โทรมา 0652076884 พิกัดของงัวเฮาตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดได้อครับพี่น้องครับ ไปลูกไปหาแม่เจ้าไป ขึ้นชี้หลังได้ทั้งแม่ทั้งลูกครับเชียงครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกมันหนาๆแดงๆนี่ครับ นี่ครับตัวหางเพิ่นครับ เห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ ถ้าแม่นหางลูกเพิ่นบ่ขาวก็บ่ได้ราคานี่อีกแล้วครับพี่น้องครับบอกกันตรงๆแล้วครับ อันนี้ก็เอาตามความเป็นจริงครับพี่น้องครับ29,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ครับตัวแม่เพิ่นกินหญ้าดีๆครับพี่น้องครับ งัวชุดนี้กินหญ้าดีทุกตัวผูกล่ามได้จับใบได้ทุกตัวครับบ่ฝืดบ่ฟัดครับพี่น้องครับ29,000 บาทเด้อครับคมนี้ครับ มาเมืองคมนี้ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่2ครับแม่ก็สีสูง135บวกลบ2ครับ นี่ครับแม่โบดเครื่องดำหางลากดิน อ่างๆหนาๆครับ ลูกสาวเพิ่นก็ดีอายุประมาณบ่เกิน4 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นเด้อครับ โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ ครับย่างไปอยู่นี่ครับ งัวส่งดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเมืองลูกสาวกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ย่างไกลจังน้อยครับพี่น้องครับ เพราะว่าปล่อยงัวเลี้ยงนี่แหละครับพี่น้องครับมันยังได้ภาพที่ สมจริงครับพี่น้องครับ มันก็คักวานพ่อไปเลี้ยงวะครับพี่น้อง นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับลูกสาวเพิ่นกับโบสเครื่องดำด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ สำหรับคมนี้เอาไป 30,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ 30,000 บาทเพียงๆ ส่งฟรีอีก200 กิโลเมตรไปหาแม่จะไปลูกไป ไป หยอกเข้าดีครับพี่น้องครับ ไปลูกไป นี่ครับ 30,000 บาทเพียงๆเลยครับพี่น้องครับได้แม่ลูกเมียสวยๆครับงัวบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกกันครับ กินยาดีครับพี่น้อง มาเมืองโคมนี่ครับเมื่อวานเปิดไป32ครับ มื้อนี้ก็เปิด32คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าความพิเศษไปก็นั่นก็ สงสัยถ้าบ่ท้องก็ขึ้นครับพี่น้องครับมีเมียคุ้นๆออกมาครับพอง้อที่เอามานี่มีพอคุ้มฝูงลูกโตด้วยครับพี่น้องครับ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งข้อก็บ่ได้ประกันท้องนะครับแค่บอกความเป็นจริงของงัวครับอาการของงัวครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูง135บวกลบ2ด้วยครับพี่น้องครับ ครับตัวแม่เพิ่นครับ หนาๆครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกครับจับได้บายได้เด้อครับ ใจลูกดีครับพี่น้องครับ นี่ครับมีเมียออกอยู่ห่างกันครับ มาเมืองตัวลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ลูกสาวก็หนาดีเด้อครับพี่น้องครับพลังน้ำนมแม่มันดีครับลูกสาวอายุ4 เดือนนี่ครับ นี่ครับหนาว่างัวเลียดสูงเลยครับพี่น้องครับ น้ำลึงมาเต็มครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป 32,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับส่งฟรี200 กิโลเมตร บ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 เราก็ ขอนำเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ บางที่พ่อแม่พี่น้อง FC อาจสิ สงสัยอาจสิงุนหงิดอาจสิเสียอารมณ์ เพราะว่าเป็นหยังคือจังลงคลิปดูขอนำเรียนว่าจังสี่นะครับพี่น้องครับ งวดชุดเก่าๆนี่เป็นหยังจะต้องลงคลิปดู คือว่าทางช่องนี้คนติดตามกันยังท่านหลายเนาะครับพี่น้องครับเป็นช่องท่านดังครับพี่น้อง ถ้าบางคนถ้าบ่แม่น FC หรือเพิ่นเปิดไว้พ่อเพิ่นก็บ่อยากเมืองแม่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็เลื่อนผ่าน ก็อาศัยว่าเอาลงดูเอา คลิปลงดูๆให้พ่อแม่พี่น้องพ่อได้ผ่านตาผ่านหูผ่านตาพ่อได้เมืองพ่อได้ซื้อไหมครับพี่น้องครับ ก็ให้เห็นใจทั้งคอกน้ำครับพี่น้องครับทั้งคอกเป็นคอกทุนหน่อยครับพี่น้องครับเว้าเลี้ยงทุนหน่อยหรอกครับบางที่ก็กู้หนี้ยืมสินมาซื้องัวเนาะซื้อแล้วขายได้ก็เอาทุนขึ้นเพิ่น กำไรก็เหลือหลักร้อยหลักสิบครับพี่น้องครับพ่อได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจผู้เว้าอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้าซื้อขายกันด้วยความจริงใจ ทั้งนี้ก็จริงใจกันเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าทั้งทีมงานเฮาก็บ่มีเงินถุงเงินถังมาอาศัยครับพี่น้องครับ อาศัยขายความจริงใจ อาศัยขายไปโดนๆเด้อครับพี่น้องครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง 101 ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ลูกในบ้านหวานในสวนนำด้วยนะครับพี่น้องครับ ขายวัวส่งฟรีไม่มีมัดจำ ตรงปกตามงบส่งฟรีครับพี่น้องครับ บริการทุกระดับประทับใจครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ